เปิดฟังด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาดูบ้านตัวอย่าง โครงการเป็นนี่ค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ อันนี้เจ้าของบ้านค่ะ
มาดูกันครับ
ค่ะ เราเข้าไปดูกันเลย
มาดูกันครับ เราพามาดู
นี่นะคะ
อันนี้คือชั้นล่างครับ ชั้นล่างจะไม่มีอะไรเลย เขาจะแถมแอร์ให้หนึ่งตัว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู เป็นของ Samsung Inverter นะครับ อันนี้เราจะเดิน อันนี้เป็นความสูงฝ้านะครับ สองจุดเจ็ดห้า เมตร จะสูงมาก เราเขย่งแต่ก็ยังไม่ถึงครับ ผนังโอเคกันเสียง เดินไปเราก็จะเห็นห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ห้องน้ำชั้นหนึ่ง โอเค แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง สูงและกว้างขวางมาก เราสามารถนอนในห้องน้ำได้เลย อันนี้คือหลังบ้านนะครับ
เปิดค่ะ
เป็นส่วนซักล้าง ส่วนซักล้างของเราทำกำแพงสูงประมาณสามเมตรนะครับ ล้อมรอบเลย บ้านจริงของเราจะได้แค่ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นปูน อันนี้ประตูนะครับ ประตู
มีก๊อกให้ด้วยนะคะ
อันนี้ อันนี้คือไฟหลังบ้านนะครับ น่าจะได้นะ
อืม
อ่ะ เราจะขึ้นไปดูชั้นสองกัน
อันนี้นะคะ นี่
อันนี้คือห้องเก็บของนะครับ
เดี๋ยวเปิดดูข้างในหน่อยนะคะ
ห้องเก็บของใต้บันได เราสามารถดูได้
เอาของ
มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
เห็นครับ
เก็บกล่องก็อดซิลล่าได้ไม่กี่กล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูชั้นสองกัน อันนี้คือบันได มีที่จับนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็น อ๋อ ส่วน ส่วนที่จุดต่างจากโครงการแรกที่เราดูและชอบคือตรงเนี้ย มันเล็กกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นอีกโครงการหนึ่งมันจะยาวกว่า แต่ก็เราไม่ได้ใช้หรอก เราพาไปดูเล็กเรียงโตแล้วกัน อันนี้คือห้องนอนเล็กนะครับ จริงๆก็อาจจะเป็นห้องเก็บของหรือทำอะไรก็ได้มาแล้ว นี่นะครับ อันนี้คือห้อง master ค่อนข้างสูง กระจกใหญ่นะครับ ถูกใจมาก กระจกใหญ่มาก อันนี้ก็คือแอร์ตัวที่เขาแถมให้นะ พื้นอันนี้จะไม่ใช่ สิ่งที่เราอยากได้เราจะขอให้เขาไม่ทำพื้นให้นะครับลามิเนตเพราะเราจะปูเป็นกระเบื้องยาง โอเค จบคลิปเพียงแต่เท่านี้นะครับบ๊ายบาย